สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการลงเงา background งานญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเทคนิคการทำงานของผมเป็นอย่างไรบ้าง ลองไปชมกันครับ ขั้นตอนแรกที่ผมทำนะครับ ผมจะลงเงาจาง หรือว่าหมึกประมาณสามหยดนะครับ ลงไปก่อน เพื่อจะกำหนดเวลาเราลงเงาไม่ให้ลงเกินขอบที่เรากำหนดไว้ครับ ผมว่ามันจะง่ายกับการทำงานมากๆ จากนั้นผมก็ลงหมึกดำล้วนนะครับ ไม่ได้ผสมน้ำ ลงไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่อง background ที่เราลง พอเราลงสีดำเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้หมึกที่มีความเข้มน้อยกว่าสีดำลงมาอีกหนึ่งเฉด เพื่อมาไล่ให้มันต่อให้มันเชื่อมกับสีดำที่เราลงไปนะครับ อันนี้ผมจะเรียกหมึกที่ผมลงอันนี้ว่าหมึกเบอร์สามนะครับ ผมก็ลงไปครับ ก็เคลียร์ๆไปเหมือนเดิมนะครับ พอเราลงหมึกเฉดที่สามเสร็จแล้ว ผมก็จุ่มหมึกเบอร์สองครับ แล้วก็เกลี่ยไล่ต่อกันมาเลยครับ เงามันก็จะเชื่อมกันเสมอกันนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ให้มันไปชิดกับเงาเบอร์หนึ่งนะครับ มันก็จะได้เฉดประมาณสามเฉดนะครับ ในหนึ่งช่องของ background ของเรา ลองดูกันนะครับ ตอนนี้ก็สำคัญมากนะครับ เวลาเราลงหมึกเฉดที่สอง เข็มเราจะไปทับหมึกเงาเฉดที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราพยายามเบาๆมือนะครับ เพราะว่าจะทำให้เป็นแผลได้ง่ายครับ ค่อยๆเกลี่ยวางน้ำหนักมือเบาๆก็พอครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ background ช่องที่หนึ่งของเรา เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง Background ช่องนี้ผมจะอธิบายตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะจุ่มหมึกเบอร์หนึ่งนะครับ คือเงาอ่อนที่สุดของผม ผมก็จะเกลี่ยไปนะครับ เกลี่ยให้มันเป็นกรอบก่อนครับ เพื่อไม่ให้เวลาผมลงเงาเฉดต่อๆไปอะครับ มันเตลิดช่องที่เรากำหนดไว้ ลองดูครับ ผมก็จะเกลี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ได้กดนะ ค่อยๆเกลี่ยเอา ตอนนี้ผมลงสีดำจนพอใจแล้ว ผมก็ไปจุ่มหมึกฝาที่สาม เพื่อลงให้เชื่อมกับเงาสีดำที่เราลงไป ผมก็ค่อยๆไล่ ค่อยๆเกลี่ยลงมา จากนั้นผมก็จะใช้หมึกฝาที่สอง ลงเพื่อเชื่อมกับหมึกฝาที่หนึ่ง ให้เป็นเงาต่อกัน เทคนิคทำ background ผมก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยากครับผม